นี่
ทีบางทีก็มาใต้ถุนอยู่นอนอยู่ใต้ถุนเนี่ย
อีกัวน่าอีกัวน่า อีกัวน่าเนาะ เขาเรียกว่าลังใช่ไหม
ล่างที่หลังก็แต่
โอ้ อุ้ยเชื่องเนาะ
อ่ะอยู่จำมั้ง
ต้องอยู่คน
โอ้
เราไปทำไมมันน่ะ
นี่
ไม่ทำอ่ะ
อีกัวน่าเมืองไทยนะครับโหดังอีกู นี่ โอ้โห สวยมาก สวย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  โอ้โห เขาโชว์เลย
อืม
โชว์ตัวเลยอ่ะ
อืม
แล้วมีตัวผู้ตัวเมีย
เขาเรียกว่าลังเนาะ
เออ
อ๋อที่น้ำตกพิ้วก็สีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นตามสีนี่เนาะ
มีมีมีผู้ไง
ไม่ลุงแล้วมันมันจะ
มีมีมีตัวเมีย
มันไม่ มันมันเปลี่ยนสีได้ดิ
เปลี่ยนสีได้
เออ
มีตัวเมียกับตัวผู้มันจะอย่าง ตัวผู้มีน้ำหลังหลัง
สวยอะ ธรรมชาติแท้ โอ้โห นี่นะฮะ จันทบุรีเรามีทุกอย่าง
มีตัวอีกัวน่า
อืม สวยมาก เชื่องด้วยนะ
นะเกี่ยวยังไงเนาะ อยู่
อยู่สักคนมาตั้งปีแล้วเนาะ
อยู่นี่
นี่ตัวเมียเนาะ
ไม่ต้องน่าจะมีลูกมีเต้าเนาะ
นี่
อืม ใครไม่เคยเห็นมาดูนะครับ อีกัวน่าเมืองไทย สวยมาก มาดูไกลๆเลย เขาไม่หนีด้วยนะ
เออเชื่อ
หนีนี่ เออเออ อันแน่
ไม่ต้องดูเขาดู
ไปแล้วไปแล้ว
ดูเขาโทรทัศน์เลย